ขอบคุณพระเจ้าครับที่ได้มีโอกาส มานำนมัสการในบ่ายวันนี้ครับ ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานครับ สุขการในพระบิดาเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์ สำหรับ การนมัสการของพระองค์ในวันอาทิตย์นี้ขอบพระคุณพระองค์สำหรับทุกสิ่งขอบคุณพระองค์สำหรับชีวิตที่พระองค์ทรงประทานให้เรา ขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงสร้างเรามา ขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงให้อภัยเรา ทำให้เรา ที่จะอยากรู้จักพระองค์มากขึ้น ขอบคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน เราร้องเพลงนี้ร่วมกันครับ ในที่ลึกลับ ในที่เงียบสงัดณที่นั้นพระองค์ทรงอยู่ ในที่ลึกลับ ช่วงเวลาที่ข้ากำลังรอเฝ้าแต่พระองค์ ข้าอยากรู้จักพระองค์ ข้าอยากรู้จักพระองค์ อยากได้ยินเสียงพระองค์ข้าอยากรู้จักพระเจ้า ข้าอยากรู้จักพระองค์ ข้าอยากรู้จักพระองค์ข้าอยากจะได้สัมผัสข้าอยากรู้จักพระเจ้า กำลังไขว่คว้า กำลังไขว่คว้าไปในที่สูงสุด เพื่อข้าจะได้รางวัล ดำเนินต่อไปข้าจะก้าวไปไม่มีสิ่งใดที่จะขวางได้ เพราะอยากรู้จักมากขึ้น ข้าอยากรู้จักพระองค์ ข้าอยากรู้จักพระองค์ อยากได้ยินเสียงพระองค์ข้าอยากรู้จักพระเจ้า ข้าอยากรู้จักพระองค์ ข้าอยากรู้จักพระองค์ ข้าอยากจะได้สัมผัสข้าอยากรู้จักพระเจ้า เชิญมารื่นเริงยินดี ฉลองพระเยซูด้วยความยินดี องค์พระเยซูผู้ได้ทรงรักเรา ประทานชีวิต เราจึงเปล่งเสียงยินดี ต่อองค์ราชาด้วยเพลงสดุดี ถวายสรรเสริญพระผู้ทรงแสนดี นมัสการวันนี้ เราจึงรื่นเริงยินดี จึงรื่นเริงยินดี แสนยินดี แสนชื่นชมยินดี แสนชื่นชมยินดี ต่อพระองค์เราจึงรื่นเริงยินดี แสนยินดี แสนชื่นชมยินดี แสนชื่นชมยินดี ต่อพระองค์เชิญมารื่นเริงยินดี เชิญมารื่นเริงยินดี ฉลองพระเยซูด้วยความยินดี องค์พระเยซูผู้ได้ทรงรักเรา ประทานชีวิต เราจึงเปล่งเสียงยินดี ต่อองค์ราชาด้วยเพลงสดุดี ถวายสรรเสริญพระผู้ทรงแสนดี นมัสการวันนี้ เราจึงรื่นเริงยินดี แสนยินดี แสนชื่นชมยินดี แสนชื่นชมยินดี ต่อพระองค์เราจึงรื่นเริงยินดี แสนยินดี แสนชื่นชมยินดี แสนชื่นชมยินดี ต่อพระองค์แสนชื่นชมยินดี แสนชื่นชมยินดี ต่อพระองค์ ครับเราขอบคุณพระองค์ ที่พระองค์ทรงเป็น ที่ลี้ภัยสำหรับเรา ที่เป็นกำลังให้กับเราในเราในยามที่เราเผชิญความยากลำบาก ให้เราร้องเพลงนี้ร่วมกันครับ ดวงใจข้า สรรเสริญพระเยซู สรรเสริญความรักเต็มล้นฟ้า ข้าขอชูมือร้องเพลงประกาศสรรเสริญบรรเลงดวงใจ ข้าบูชาพระองค์ดวงใจข้า ดวงใจข้า สรรเส ริญพระเยซู สรรเสริญความรักเต็มล้นฟ้า ข้าขอชูมือร้องเพลงปากข้าสรรเสริญบรรเลง ดวงใจ ข้าบูชาพระองค์เป็นที่ลี้ภัย เป็นที่ลี้ภัยเข้มแข็ง เป็นแรงเผชิญความทุกข์จิตใจข้าเอ๋ยจงมาบูชานามบริสุทธิ์ดวงใจ ข้าสรรเสริญพระองค์จิตใจ จิตใจข้าเอ๋ยจงมาบูชานามบริสุทธิ์ ดวงใจ ข้าสรรเสริญพระองค์ จุดดังแม่น้ำที่แสนชื่นช่ำพระเมตตาพระองค์ไม่หยุดยั้ง ไม่ทุกวัน เป็นความรักที่ไม่สิ้นสุด ดุจดังแม่น้ำท่วมท่วมตัวข้าพระองค์เป็นสายธารแห่งชีวิต หลั่งไหล มา เราฟื้นวิญญาณของข้า ในทุกสิ่งที่พระองค์เป็นข้าเชื่อพระสัญญา ข้าไม่หวั่นไหวเพราะพระองค์ทรงอยู่ในชีวิตข้า ในทุกสิ่งที่พระองค์ทำข้าขอโมทนา ข้ายกมือขึ้นเปล่งเสียงเพื่อขอบคุณพระบิดาข้าจึงสรรเสริญพระองค์ตลอดทุกคืนวัน รักพระองค์ไม่เคยแปรผัน พระเมตตาดำรงนิรันดร์ข้าจึงเป่าร้องเป็นเพลง ด้วยสุดใจข้ามีข้าร้องสรรเสริญพระนามพระเจ้า ข้าจะร้องเป็นเพลงบทใหม่ร้องแต่พระองค์ข้าจึงสรรเสริญ สรรเสริญพระองค์ตลอดทุกคืนวัน รักพระองค์ไม่เคยแปรผัน พระเมตตาดำรงนิรันดร์ข้าจึงเป่าร้องเป็นเพลง ด้วยสุดใจที่มีข้าร้องสรรเสริญพระนามพระเจ้า ข้าจะร้องเป็นเพลงบทใหม่มอบแด่พระองค์ข้าจะร้อง ข้าจะร้องเป็นเพลงบทใหม่มอบแด่พระองค์ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับเพลงนมัสการของพระองค์ ขอพระองค์ทรงโปรดนำเรา ทรง เสริมสติปัญญาเราที่เราจะเข้าใจ ในการที่จะเรียนพระวจนะของพระองค์ในบ่ายวันนี้ ขอพระองค์ทรงโปรดนำ ขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน